มาพร้อมความเป็น TRD Sport ท็อปในท็อปเครื่องยนต์ 2.8 Sigma 4 นะ ผมบอกว่าอันนี้แหละที่โตโยต้าชนะทุกเจ้านะครับ นะนั่นคือการสามารถเอนเบาะนอนได้นะครับ ลาลาลา แหมบรรยากาศนี่ช่างดีจริงๆเลยนะครับสำหรับยามเย็นแบบนี้เนาะ และก็มารีวิวรถนะครับผมบอกเลยมารีวิวรถอีกแล้วมาขายของอีกแล้วนะครับสำหรับด้านหลังนี้เลย TOYOTA Fortuner นะครับ สำหรับ Fortuner นะครับผมบอกเลยเป็นยอดขายอันดับหนึ่งจริงๆเนาะก็สำหรับเจ้าตัวด้านหลังที่ผมบอกเลย มาพร้อมความเป็น TRD Sport นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เป็น ชุดแต่ง TRD Sport เนาะซึ่งได้หลังคา Black Top มาด้วยนะชื่อเรียกของเขาคือ Black Top นั่นเองนะครับมันคือการwrapping ฟิล์มเนาะ wrapping ฟิล์มสีดำมานั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เนาะ ซึ่งผมบอกเลยเป็นรถที่ท็อปในท็อป TRD เป็นตัวท็อปอยู่แล้วและ Black Top มาอีกท็อปในท็อปอีกนะครับอะไรหาง่ายช่างซ่อมซ่อมเป็นทุกคนศูนย์บริการเต็มนะครับมันไม่ได้มีดีแค่นี้ผมกล้ารับประกันว่า Fortuner ไม่ได้มีดีแค่นี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราเริ่มกันที่ตรงด้านหน้าเลยดีกว่าเนาะซึ่งด้านหน้าเนี่ย ก็อาจจะเหมือนแบบ PPV ทั่วไปรถทั่วไปนะครับแต่ ไฟหน้านะครับมาพร้อม Fully LED แบบ Bi-beam นะครับซึ่ง Bi-beam LED เนี้ยผมบอกเลยสูงต่ำอัตโนมัติเนาะและที่สำคัญนะไฟตัดหมอกเป็นระบบ LED มีเฉพาะใน TRD Sport เท่านั้นนะครับความพิเศษมันอยู่ที่เครื่องยนต์เดี๋ยวเราเปิดเครื่องยนต์ให้ดูกันเนาะความพิเศษมันคือดังนี้เลยนะไม่ว่าจะเป็นนะครับเครื่องยนต์ 2.8 Sigma 4 นะแล้วก็ระบบอะไรต่างๆเบรกนะครับ มีให้หมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ ABS นะครับ กระจายแรงเบรกเนาะหรือไม่ว่าจะเป็น BA นะครับเสริมแรงเบรกเนาะแล้วก็ระบบเบรกผมบอกเลยมีมากมายจริงๆนะครับซึ่งคันนี้เป็นในส่วนของ TRD มันก็จะได้แม็ก TRD ที่เป็นดำลมควันอยู่แล้วและยางเนี่ยผมบอกเลยยางปี 19 นะครับสัปดาห์ที่ 3 ก็คือเดือนมกรานั่นเองปลายเดือนมกรานะครับด้านล่างก็มีบันไดปีนเนาะ ตรงเนี้ยผมมีมาให้เหมือนกันแต่ไม่ใช่แหลกหลังคานะมีชื่อเรียกของมันนะครับเดี๋ยวให้ คนตัดต่อขึ้นชื่อให้เนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ไม่ใช่แหลกหลังคานั่นเองเนาะแต่หลังคาก็จะเป็น Black Top นั่นเองนะครับมาส่วนดีไซน์ด้านหลังนะซึ่งดีไซน์ด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยปกติ เหมือนทั่วไปนี่ครับปกติเหมือนทั่วไปเลยไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแบบ LED เนาะไฟเลี้ยวยังคงเป็นแบบ เห็นไหมผมเปิดไฟเลี้ยวอยู่นะครับ ซึ่งไฟเลี้ยวเนี่ยยังเป็นหลอดอยู่นะครับแล้วก็ไฟตรงนี้ยังเป็นหลอดอยู่แต่ยัง ดีนะที่ไม่ให้ manual มายังเป็นระบบไฟฟ้าแล้วนะครับ นะ ซึ่งผมบอกเลยข้างในมีแม็กให้ด้วยนะเดี๋ยวช่างเราเอาลงไปไว้ข้างล่างให้เนาะแล้วก็ด้านหลังเนี่ย มีการให้พรมมาแบบ TRD Sport นะครับและเบาะด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยนะเบาะด้านหลังเนี่ยเป็นการพับขึ้นไปข้างบนอย่างนี้นะจะไม่ใช่การพับลงข้างล่างนะครับสามารถพับขึ้นไปด้านข้างได้ และสำหรับเบาะแถว B นะครับเมื่อกี้เราไปนั่งโซน C มาแล้วเนาะเรามาดูโซน B กันบ้างนะครับในส่วนของ คันนี้ที่มีนะครับผมบอกเลยเป็นระบบแอร์ด้านหลังเนาะสามารถปรับอุณหภูมิเองได้นะครับก็กดติ๊ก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 นะครับเป็น auto หรือ off ปิดก็ได้นะครับนะเราสามารถเปิดได้ตามใจชอบนะครับในการ control แอร์ด้านหลังซึ่งคันนี้ผมบอกเลยมีทั้งแอร์โซน B และโซน C นะอันเนี้ยคือความเย็นทั่วถึงนะครับอันนี้คือความเป็นโตโยต้าเลยนะในการเอนเบาะนะครับสามารถเอนเบาะนอนได้นะครับซึ่งรถยนต์ PPV ส่วนมากจะเอนได้ก็จริงแต่เอนได้นิดหนึ่งหรือนิดเดียวจริงๆนะครับเพื่อไม่ให้ชนแถว3เลยซึ่งคันนี้สามารถโอ้โหผมบอกเลยเอนได้แบบนอนได้เลยอ่ะนอนได้เลยนอนได้สะดวกสบายนั่นเองนะครับแล้วก็นี่ก็มีการให้ที่วางแก้วมาเนาะก็กดปึ๊กนะครับ เห็นไหมมีที่วางแก้วมาถึง2อันด้วยกันเนาะ ซึ่งก็ดีไซน์ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เนาะพรมแดงอะไรต่างๆนะครับพรมแดงนะครับ ก็เป็นพรมของ TRD เบาะดำตัดแดงนะครับเดินด้ายด้วยตะเข็บแดงก็เป็นของ TRD Sport มีเฉพาะในตัว TRD Sport เท่านั้นนะครับ และในส่วนของปลั๊กไฟเนาะปลั๊กไฟเนี่ยมี 12 โวลต์นะครับถึง 3 จุดด้วยกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นจุดด้านหลังก่อนนะครับ120 วัตต์นั่นเองเนาะแล้วก็มีการให้ไฟบ้านมานะ100 โวลต์นะครับนะ แล้วก็220 แอมป์นะครับนี่เลยนะอันนี้ถือว่าดีนะ สำหรับนะครับ ดีไซน์ด้านหน้าเนี่ย พอมาเป็นผู้ขับเองแล้วเนี่ย ผมมองว่า feeling นะ feeling ดีนะครับ feeling ค่อนข้างดีสำหรับ Toyota มาดูออปชันกันบ้างดีกว่านะครับ คันนี้มีอะไรบ้างเนาะ ทางด้านนี้ก็เป็นการเปิดฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับ power door off เนาะ power door off ก็มีมาให้ นี่เลยปุ่ม start stop นะครับ เป็น TRD Sport นะ เดี๋ยวเราไล่ไปเลยนะครับ ลำโพงนะครับลำโพงด้านข้างเนาะเป็นลำโพง JBL 9 ตำแหน่ง 11 ลำโพง แต่ เขาเคลมมานะว่า 11 ลำโพงนะครับในเว็บเนาะซึ่งผมนับจริงๆแล้วได้เพียงแค่ 9 ตำแหน่ง 9 ลำโพงเนาะหาอีก 2 ตัวไม่เจอนะครับ แล้วก็มาในส่วนของด้านในบ้างเนาะ พวงมาลัยนะครับ cruise control มีมาให้เนาะพวงมาลัย multifunction นะครับสั่งการด้วยเสียงอะไรได้นะ จอนะครับ จอมีการแสดงผลสถานะ TFT นะครับ เนาะแล้วก็เรือนวัดไมล์อะไรต่างๆ มีมาให้ นี่เลยความพิเศษของมัน ที่ผมบอกว่าทำไมยางปี 19 และทำไมดอกยังอยู่ครบ ในเมื่อมันเป็นปี 19 ต้นปีจริง ๆ เพราะไมล์เพียงแค่ 16,523 กิโลเมตรเท่านั้น เฮ้ย บ้าบอ Fortuner ปี 2018 ไมล์ 16,000อ่ะ ตีให้ไปเลย 17,000ตีให้กลมๆไปเลย 17,000ยังน้อยเลยอ่ะ ยังน้อยจริงๆ เนาะ แล้วก็ตรงนี้เลยนะครับ เป็นระบบ ไฟฟ้านะการปรับ4แบบไฟฟ้านะครับ มีทั้งขับ 2 เห็นไหม H2 ครับ ขับ 2 แบบสูง H4 นะครับ High 4 นะ High 4 นะครับ คือการขับ 4 แบบสูง แล้วก็ Low 4 นะครับ Low 4 ก็คือขับ 4 แบบต่ำ แบบต่ำเนี่ย ผมบอกเลยจะใช้ในการขึ้นเขาแบบลุยอะไรเต็มที่เนาะ แบบออฟโรดอะเนาะใช้คำว่าออฟโรดนะครับ ใครที่ดูไปนะครับ ผมบอกเลยนะ ออปชั่นจัดเต็มเนาะไม่มากไม่มายนะครับ แต่ให้ที่จำเป็นเนาะสำหรับ Toyota เจ้าตัวนี้นะครับ Fortuner เจ้าตัว TRD Black Top นั่นเองท็อปในท็อปจริง ๆ เนาะคันนี้จดปีโมเดล 2018 เช่นเดียวกันเนาะซึ่งคันนี้ 2018 แท้แน่นอนนะครับ และราคาเนี่ยผมบอกเลยราคาพิเศษสุดๆ เนาะราคาเพียงแค่ 1,459,000 บาทเท่านั้นหายไปจากราคาป้ายแดงถึง 300,000 400,000 บาทเลยทีเดียวเนาะ300,000ถึง400,000 บาทเลยทีเดียวนะครับ แถมที่สำคัญไมล์น้อยสุดๆเนาะเจ้าคันนี้ไมล์เพียงแค่16,000เท่านั้นเองนะครับ ก็ใครที่ชื่นชอบนี่ครับผมบอกเลย โทรได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ 0614578888 นะครับ หรือติดตามที่ช่อง YouTube AT Channel นี้นะครับ วันนี้ต้องขอจากตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะครับ ผมพูดเบอร์ไว้เลยคลิปหน้าคือพรีเมียมอีกคันหนึ่งของแบรนด์โตโยต้าเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้ต้องขอจากตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ